Coding เป็นขั้นเป็นตอนสอนให้คิดเป็นขั้นเป็นตอน แก้ปัญหาเป็นขั้นเป็นตอน ฝึกให้คิดเป็นขั้นเป็นตอน
สวัสดีค่ะ พบกับ Kru MuMah ในวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่องการแก้ปัญหา จุดประสงค์การเรียนรู้ อธิบายเกี่ยวกับการค้นพบปัญหา วิเคราะห์ปัญหา เห็นความสำคัญของการค้นพบปัญหาค่ะ ปัญหาที่เด็กๆพบเจอในแต่ละวันมีอะไรบ้างคะ เด็กๆเคยเจอปัญหานี้ไหมคะ ลืมปิดไฟ ปิดน้ำ ง่วงนอนขณะเรียน สอบได้คะแนนน้อย ฝนตกหลังเลิกเรียนค่ะ การที่เราลืมปิดน้ำปิดไฟ ง่วงนอนขณะเรียน สอบได้คะแนนน้อย ฝนตกหลังเลิกเรียน ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้คือ การค้นพบปัญหาค่ะ เมื่อเราค้นพบปัญหาแล้ว เราก็ต้องทำความเข้าใจกับปัญหานั้นก่อน ว่าควรมีวิธีการแก้ไขปัญหานั้นอย่างไร ให้เกิดผลที่ดีที่สุดค่ะ เมื่อเราค้นพบปัญหาแล้ว ให้เรามาช่วยกันวิเคราะห์ปัญหา การที่เราลืมปิดน้ำปิดไฟ อาจเกิดจากการเร่งรีบ หรือลืมนั่นเอง ง่วงนอนขณะเรียนอาจเกิดจากการนอนดึก หรือนอนไม่หลับ สอบได้คะแนนน้อย อาจเกิดจากการที่เราไม่ได้อ่านหนังสือก่อนสอบ หรือไม่ได้ทบทวนบทเรียนมาก่อน ฝนตกหลังเลิกเรียน ปัญหานี้คือเราไม่รู้ว่าฝนจะตกตอนไหน ใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆรู้จักปัญหาแล้ว สิ่งต่อไปคือ การทำความเข้าใจกับปัญหา เพื่อแก้ไขปัญหา การเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าทิ้งเอาไว้ แล้วลืมปิดหลังเลิกใช้งาน เราอาจจะแก้ไขปัญหานี้ได้ด้วยวิธีการเขียนป้ายเตือน ให้ปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือน้ำทุกครั้งค่ะ แล้วปัญหาการง่วงนอนขณะเรียนล่ะคะ นักเรียนมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรคะ อันดับแรกเลยนะคะ อาจจะงดการเล่นเกมก่อนเข้านอน เข้านอนให้ไวขึ้น หรือออกกำลังกายในช่วงเย็นค่ะ รวมไปถึงฝึกฝนการนอนให้เป็นเวลาด้วยนะคะ ปัญหาที่นักเรียนได้คะแนนสอบน้อย เราสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้โดย ตั้งใจเรียนเวลาครูสอน รวมกลุ่มกับเพื่อนฝึกอ่านหนังสือเวลาพักเที่ยง เข้าห้องสมุด ทำแบบฝึกหัดการเขียนสะกดคำเป็นประจำ หรือฝึกอ่านหนังสือทุกวันค่ะ ถ้าเกิดว่าฝนตกหลังเลิกเรียน นักเรียนมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรคะ เพราะว่าเราจะไม่รู้เลยว่าวันไหนฝนจะตก วันไหนฝนไม่ตก สิ่งที่เด็กๆจะต้องทำคือการวางแผนไว้ล่วงหน้า ถ้ารู้ว่าช่วงไหนเป็นช่วงหน้าฝน นักเรียนควรเตรียมร่มหรือเสื้อกันฝนไว้ในกระเป๋าเวลาไปโรงเรียนด้วยนะคะ เพื่อป้องกันปัญหาเปียกฝนในช่วงเย็นค่ะ นักเรียนลองสังเกตและวิเคราะห์ภาพ เกี่ยวกับการทิ้งขยะไม่เป็นที่ จากนั้นลองเลือกภาพมาเรียงลำดับเป็นแผนภาพดูนะคะ ติ๊กตอก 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 คิดกันได้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันเลย คำตอบจะเรียงแบบ 1 3 2 นะคะ สามารถเรียงลำดับได้ดังภาพด้านล่างค่ะ คือเด็กๆนะคะขยำกระดาษเล่นกัน ต่อมาก็ปากระดาษไปหาเพื่อนในห้อง สุดท้ายกระดาษเหล่านี้ก็ตกอยู่ที่พื้น ทำให้พื้นห้องสกปรก มีขยะอยู่มากมาย นี่ก็คือการเกิดปัญหานะคะ เราสามารถคิดวิเคราะห์และเราสามารถสรุปความรู้ได้นะคะ สรุปความคิดรวบยอดเกี่ยวกับการค้นพบปัญหาค่ะ ปัญหารอบตัวเรามีมากมายหลายปัญหา เช่น การลืม ปัญหาการลืมปิดอุปกรณ์ไฟฟ้า ปัญหาง่วงนอนขณะเรียน และปัญหาการอ่านหนังสือไม่คล่อง เมื่อเราพบปัญหาจะต้องทำความเข้าใจกับปัญหา เพื่อให้เราค้นพบสาเหตุ และวิธีการแก้ปัญหาต่างๆ ทำให้นำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างถูกต้อง และถูกวิธีจนสำเร็จค่ะ นักเรียนสามารถทบทวนบทเรียนผ่านการทำแบบทดสอบหลังเรียนได้นะคะ แบบทดสอบนี้เป็นแบบทดสอบออนไลน์ ผู้ปกครองเด็กๆไม่ต้องปริ้นออกมานะคะ สามารถทำออนไลน์ได้เลย เพื่อลดภาระของผู้ปกครองทุกท่านค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ